ใครคิดจะมาเรียนพิลาทิสเอาสวยอย่างเดียวคงต้องผ่านที่นี่ไปก่อนนะคะเพราะที่นี่เขาเป๊ะมากจริงๆ
คะ
วันนี้ขอมารีวิวสตูพิลาทิสที่เพิ่งไปเล่นใหม่ค่ะ อยู่ที่ประดิษฐ์มนูธรรมตรงแถวเลียบด่วนรามอินทรานะคะ ที่ชานิตาพิลาทิสค่ะอย่างแรกที่ไม่พูดไม่ได้คือสตูที่นี่สวยมาก
ค่ะ
ที่นี่เขามีเครื่องชั่งน้ำหนักที่ไว้วัดมวลกล้ามเนื้อของร่างกายเราด้วยนะคะ สามารถวัดตอนไหนก็ได้ค่ะ สตูที่นี่จะเป็นแบบ private นะคะ ครูจะสอนเราหนึ่งต่อหนึ่งเท่านั้น และครูที่นี่เป๊ะทุกคนเนื่องจากว่าที่นี่ชนิตาพิลาทิสเป็นศูนย์ฝึกอบรมครูพิลาทิสที่ได้มาตรฐานรับรองมาจากต่างประเทศโดยตรงนะคะ เครื่องของที่เนี่ยมาตรฐานทุกเครื่องจริงๆ แล้วครูแต่ละคนที่สอนเนี่ยเขาก็จะมีเอกลักษณ์และความเชี่ยวชาญในแต่ละด้านที่อาจจะไม่เหมือนกันหรือความชอบที่ไม่เหมือนกัน ฉะนั้นแล้วเมย์อยากให้ทุกคนมาลองเล่นกับครูทุกคนที่สาขานี้จริงๆค่ะ แล้วค่อยเลือกว่าวันนี้จริตของเราอยากเล่นแบบไหนอยากเล่นสไตล์ไหนก็สามารถเลือกครูตามที่เราชอบได้เลย ถึงครูแต่ละคนจะมีความชอบหรือความถนัดที่ไม่เหมือนกันนะคะ แต่ที่เหมือนกันเลยคือมาตรฐานการสอนที่เหมือนกันมากๆค่ะ แล้วก็ความเป๊ะมาตรฐานระดับสากลจริงๆ แต่ต้องขอบอกก่อนนะคะว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกในการเล่นพิลาทิสของเมย์และไม่ใช่ครั้งแรกของการที่มาเล่นที่ชนิตาพิลาทิสด้วย นี่เป็นครั้งที่สามที่มาเล่นกับคุณครูที่ชนิตาพิลาทิส แต่ก่อนหน้านี้เมย์ก็เล่นพิลาทิสอยู่แล้วบ้างนะคะ อาจจะไม่ได้เล่นบ่อยเล่นถี่มากเท่าไหร่ แต่ว่าเล่นมาอยู่เรื่อยๆในระยะเวลา ห้า ปีที่ผ่านมา และสำหรับเมย์การเล่นพิลาทิสน่าจะเป็นการออกกำลังกายที่ถูกจริตกับเมย์มากที่สุดแล้ว เนื่องจากเป็นการออกกำลังกายที่โฟกัสอยู่กับตัวเองแบบมากๆจริงๆค่ะ และผลลัพธ์หลังจากที่เล่นพิลาทิสอย่างต่อเนื่องมันก็ชัดเจนมาก คือเรื่องแกนกลางลำตัวมีความแข็งแรงมากขึ้น ความยืดหยุ่นของตัวมีสูงมากขึ้นค่ะ รวมถึงสิ่งที่สำคัญมากที่สุดคืออาการออฟฟิศซินโดรมดีมากขึ้นจริงๆค่ะ พอเราเล่นอย่างต่อเนื่อง ส่วนใครที่กังวลเรื่องสัดส่วนนี่คือสิ่งที่จะตอบโจทย์มากที่สุดค่ะ เพราะเล่นพิลาทิสแล้วยังได้สรีระเป็นจริตแบบผู้หญิงอยู่ด้วย พูดมาขนาดนี้แล้วใครที่อยู่แถวๆรามอินทรานะคะ หรือสนใจอยากจะเล่นพิลาทิสที่ถูกต้องตามหลักการจริงๆและปลอดภัย ก็อย่าลืมมาลองเล่นกันนะคะที่ชนิตาพิลาทิสค่ะ